สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนมาย้ายนะคะ มาย้ายกอนะของอโกนิมานะ ที่ชื่อว่ารวยรายวันค่ะ ทุกคนต่ายได้ทำการย้ายไปแล้วนะคะ สองสามครั้งนะ อันนี้เป็นกระถางที่ได้ทำการย้ายค่ะ ใบนี้นะคะหักในช่วงที่ลมแรงนะคะ พอเข้าหน้าหนาวนะ ปีนี้ลมแรงมากค่ะ ใบเขาเลยหักนะ เนี่ยค่ะ ได้ทำการย้ายแล้วนะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาแตกใบใหม่ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แตกกอเพิ่มด้วยนะ ย้ายมากอนี้กอเดียวนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้กอมาเพิ่มคือกอนี้ค่ะ จากการตัดมาเพียงหนึ่งครั้งนะคะ นี่อ่าเดี๋ยวให้ดูร่องรอยก่อนนะคะ จากการที่ต่ายตัดอโกนิมามาค่ะ นี่ค่ะ ร่องรอยการตัด ตัดมาหนึ่งครั้งนะคะ ต่ายเอามาปลูกที่นี่นะ นี่ค่ะ เป็นกอหลัก แล้วก็ออกแตกกอลูกขึ้นมานะ แล้วก็กอหลักของเขาแตกใบมาเพิ่มค่ะ แล้วพอเรามีการตัดนะ นี่ค่ะ พอหลังจากที่ต่ายตัด เอ่อ กอหลักไปนะคะ สังเกตดูกอย่อยๆเกิดมาเพียบเลยค่ะ นี่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกอด้วยกันค่ะ ทุกคนที่อัดกันอยู่ในกระถางใบเล็กใบนี้นะคะ วันนี้ต่ายก็จะมาย้ายนะ ย้ายต้นรวยรายวันนะคะ ออกมาให้เขาก็ได้ขยายกอนะ อยู่ในกระถางสองกระถางวันนี้ต่ายเตรียมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการย้ายก็ง่ายมากนะคะ ก็เพียงแค่ตัดแล้วก็เอามาปักเท่านั้นเองค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ต่ายจะขออธิบายก่อนนะคะ พอเราตัดกอตัวนี้ไปเนี่ย จะทำยังไงให้เขาแตกกอออกมาดกขนาดนี้นะ วิธีการง่ายมากค่ะ ก็คือต่ายจะรดด้วยผงชูรสค่ะทุกคน นำผงชูรสตักมาประมาณครึ่งช้อนผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ราดรสแล้วก็บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ หรือถ้าใครไม่ได้ทำฮอร์โมนไข่ก็ใช้ไข่ไก่ก็ได้นะคะ สองอย่างนี้นะ แตกกอเร็วมากค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็คือวันนี้จะบอกสูตรบอกเคล็ดลับกันไปเลยนะคะ ว่าทำยังไงให้อโกนิมาเนี่ยแตกกอเร็วแตกกอไวค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ต่ายก็จะมาย้ายนะ เราจะตัดเลยนะคะทุกคน ตัดชึบเลย นี่อย่างนี้ค่ะ ได้มาแบบนี้ เราริดใบออกหน่อย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ปักลงไปเลย ง่ายสุดๆค่ะทุกคน เราเตรียมดินให้ดีนะคะ แล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ ง่ายมากๆเลย นี่ค่ะ ทำเท่านี้เอง ดินนะคะ ต่ายก็ผสมปุ๋ย ผสมกับ กาบมะพร้าวสับค่ะ กดดินให้แน่นนะคะ บริเวณที่เราปัก เกิดง่ายค่ะ อโกนิมาค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งกระถางค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะตัดกออื่นๆอีกนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะคะ ในนี้ จะตัดมาใส่อีกกระถางหนึ่ง พอเราตัดแบบนี้ค่ะ จะเป็นการกระตุ้นนะคะ จะเป็นการกระตุ้นทำให้ เขาเกิดมาอีก นี่ค่ะ อีกกอหนึ่งนะคะ อโกนิมารวยรายวันค่ะ เดี๋ยวต่ายจะเอาปลูกในกระถางสีดำนี้ อ่า มาทางนี้นะคะ นี่เลย เตรียมดินไว้แล้วก็ปักลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอ แตกหน่ออะไรมาเพิ่มค่ะ พอเราทำการปักชำอย่างนี้นะคะ ก็กดๆเขาหน่อย บางคนยังไม่เอาลงดินนะ สามารถที่จะเอาแช่ลงในน้ำก่อนได้นะ คือเหมือนกับแช่ในน้ำให้รากเขางอกออกมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเมื่อสักครู่นะคะ ที่ต่ายได้บอกว่าบำรุงยังไงนะคะ ต่ายบำรุงด้วยผงชูรสแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะใช้เป็นประจำค่ะ อ่า จะบำรุงทั้งกระถางเก่าแล้วก็กระถางใหม่ที่เราเพิ่งย้ายมาในวันนี้เลยนะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยกะเอานะคะ จริงๆก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ทำไว้เนาะ ใส่ลงไป ถ้าใครไม่ได้ทำนะคะ ก็ใช้เป็นไข่ไก่ได้ค่ะ คนให้เข้ากัน ใกล้จะหมดแล้วนะ ฮอร์โมนไข่เดี๋ยวก็ต้องทำไว้เพิ่มค่ะ หมักเพียงสามวันค่ะทุกคน ตัวนี้ดีมากๆนะ ใช้กับมะเขือเทศนะคะ เห็นผลดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แค่กับพืชผักนะคะ ยังสามารถใช้กับไม้ประดับนะ อย่างอโกนิมาและบอนสีได้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ ราดรสลงไปเลย กระถางเก่ากระถางใหม่นะคะ รดไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาย้ายต้นรวยรายวันนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ อโกนิมาชนิดนี้นะคะ แล้วก็ใบสวยด้วยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ